ค่ะวันนี้เรามาสัมภาษณ์คุณทิมเนาะก็ต้องเกริ่นก่อนว่าจริงๆกอย่ามีโอกาสได้ไปร่วมงานเดียวกับคุณทิมก็คืองาน CEO Summit ของ APEC พอดีช่วงงานเลี้ยงเนี่ย เห็นคุณทิมนั่งติดกับคุณมอริสเลย ก็เลยสนใจว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณทิมถึงได้นั่งข้างคุณมอริสในวันนั้น
ครับ
พอจะเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังก่อนได้ไหมคะ
ก็เป็นช่วงในการประชุมเอเปกนะครับการประชุมเอเปกเนี่ยก็เป็นการประชุมของเขตเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นรัฐชาติที่มาได้อย่างเดียวก็จะเห็นว่าอย่างฮ่องกงอย่างไต้หวันก็มาประเทศจีนก็มาใช่ไหมครับอเมริกาคุณคามาลาแฮร์ริสก็มาก็เลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพูดคุยทางด้านเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอมาที่เมืองไทยปุ๊บก็พอประชุมเสร็จนะครับทางไต้หวันก็คงอยากจะเลี้ยงนะครับเลี้ยงหลังจากที่ประชุมปิดประชุมเอเปกโดยที่คุณมอริสแชงเนี่ยเป็นตัวแทนของคุณไช่อิงเหวินนะครับของประธานาธิบดีมาในการประชุม ก็เลยมีการเลี้ยงกันนะครับแล้วก็มีตัวแทนพรรคการเมืองไปมีตัวแทนภาคเอกชนไปนะครับแล้วก็ เป็นผมในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วเขาก็ให้เกียรติเรานะครับให้เกียรติเราในการที่ได้นั่งคู่กับคุณมอริสแชงที่เป็น founder ของ TSMC นะพอเป็น TSMC ก็เป็นบริษัทผลิตชิปอันดับหนึ่งของโลกในตอนนี้ใช่ไหมครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คงเป็นโอกาสอันดีที่จะได้พูดคุยกันในหลายเรื่องเพราะว่าเขาก็เป็นเรียนจบที่เดียวกันเนาะเขาเป็นพอก่อนที่คุยไปคุยมาก็คือว่าเขาเป็นคนที่จบ MIT ก่อนผมสัก50 ปีอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ก็เลยมีโอกาสได้คุยกันเรื่องเกี่ยวกับที่มหาลัยแล้วก็คุยกันเรื่องกับโปรเจกต์ของ MIT ต่างๆแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่าง MIT กับศิษย์เก่าในประเทศไทยใช่ไหมครับอย่างคุณชัชชาติก็ศิษย์เก่าใช่ไหมครับก็มีโอกาสที่จะได้คุยกันตรงนั้นแล้วก็ได้คุยกันในเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมชิปสักเล็กน้อยเนาะ
ค่ะ
คุยกันถึงเรื่องสถานการณ์อุตสาหกรรม E&E Electrics กับ Electronics ในประเทศไทยสักเล็กน้อยนะฮะผมก็ถามเขาถึงเรื่องการที่เขาไปลงทุนที่คุมาโมโตะกับที่อาริโซนาเนาะในช่วงที่ภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างอเมริกากับจีน เกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องมีการ hedging หรือมีการกระจายความเสี่ยงในหลายการลงทุนซึ่งแต่ละที่ก็มีทั้งแรงจูงใจแล้วก็ปัญหาในการลงทุนต่างกันอันนั้นก็คงเป็นความลับของบริษัทเขานะแต่ว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าในการที่เขาจะตัดสินใจทำอะไรอย่างหนึ่งมันคืออะไรผมก็หวังว่าจะเอามาทำให้ผมต่อภาพเข้าใจกับสถานะอุตสาหกรรม E&E ในประเทศไทยตอนนี้ได้ระดับหนึ่งแล้วก็หวังว่าคงจะหา niche เนาะให้กับอุตสาหกรรม EE ให้ไปต่อในอนาคตได้เพราะว่าที่ผ่านมามันก็ อย่างเวียดนามนี่ก็ได้รับการสนับสนุนจากเกาหลีเต็มๆซัมซุงเต็มๆก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะก้าวกระโดดมาได้ถ้าเกิดดูในตัวเลขก็รู้สึกว่ามันก็น่าเป็นห่วงหลายๆเรื่องทั้งอุตสาหกรรม EV ทั้งอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ทั้งอุตสาหกรรมท่องเที่ยวซึ่งเป็น3เครื่องจักรใหญ่ของประเทศไทย ในเรื่องของ EV แน่นอนว่าเราเป็นประเทศต้นๆในหลายอย่างอย่างที่รัฐบาลหรือพลเอกประยุทธ์พูดแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย อุตสาหกรรมสันดาปพวกคนที่เขาผลิตเกียร์ผลิต transmission carburetor ท่อไอเสียอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็เป็นจำนวนใหญ่ แล้วพอเป็นเรื่องของอุตสาหกรรม EV มันก็ต้องใช้แร่พวกนิกเกิลพวกลิเธียมพวกโคบอลต์ซึ่งประเทศไทยไม่มี มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่แน่นอนในเรื่องการใช้ประเทศเรามาเป็นต้นๆ มีอุตสาหกรรมมาประกอบในนี้เยอะ อันนั้นมันเป็นในฝั่งของ demand side นะแต่ในฝั่งของ supply side ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า E&E ก็เป็นหนึ่งอัน tourism ก็เป็นอีกอันหนึ่งก็ได้แลกเปลี่ยนกับคุณมอริสแชงประมาณนี้
ค่ะ นี่คือครั้งแรกที่ได้มีโอกาสเจอกันเลย
ครับใช่ครับ
ค่ะขอถามตรงนี้ขยายต่อเพิ่มนิดนึงแล้วกันว่า ภาพวันนั้นเนี่ยที่เราเห็นคือคุณมอริสชางมาในฐานะของ leadership representative นะคะของคุณไช่อิงเหวินเนาะแล้วก็เป็นภาพที่ก็ยังไม่เห็นนักการเมืองท่านไหนที่จะเข้าไปใกล้ชิดกับท่านมากเท่ากับคุณทิม ทีนี้ภาพที่เราเห็นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นการส่งสัญญาณเป็นนัยยะหรือเปล่าว่าถ้าอนาคตก้าวไกลได้มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาล มุมมองทางการต่างประเทศมันก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วย เราอาจจะหันหาไต้หวันมากขึ้น หรือว่าไปทางอเมริกามากกว่า เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ในเรื่องการต่างประเทศอะไรพวกนี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งความขัดแย้งระหว่างสองมหาอำนาจเนี่ยผมว่าเรื่องสันติภาพในพื้นที่นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้ว ไม่ควรที่จะมีพรรคการเมืองไหนที่ แสดงท่าทีอะไรโดยไม่คำนึงถึงสันติภาพในภูมิภาคนี้ก่อน แล้วก็เป็นทำให้เกิดการ ข้ามเส้นที่มันข้ามไม่ได้อะไรพวกนี้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้มีประโยชน์ ส่วนคำตอบถอยกลับมาอีกหนึ่งรอบในเรื่องของเกี่ยวกับการต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของการ เลือกข้าง แต่มันเป็นการเลือกหลักการซะมากกว่า เพราะว่าการต่างประเทศในอนาคตเนี่ย New World Order is no world order ถ้าเกิดเราไม่มีหลักการในการที่เราจะยึดไว้เนี่ยโดยที่แทบจะไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่าเป็นประเทศอะไรหรือใครเป็นคนพูดอะไรแต่เราหลักการยึดหลักการให้มั่นว่าการต่างประเทศต่อไปเนี่ยมันความท้าทายมันเยอะเนาะนิยามของคำว่าโลกาภิวัตน์มันก็เปลี่ยนไปหลังโควิด แล้วก็ถ้าไม่เป็น rule based world นะไม่มีกฎกติกาด้วยกัน ประเทศที่ใหญ่กว่าสามารถรังแกประเทศที่เล็กกว่า โดยที่ไม่ได้คำนึงด้วยซ้ำไปว่าเป็นประชาธิปไตยหรือเป็นเผด็จการหรือปกครองโดยระบอบแบบไหน แต่ว่ามันควรที่จะเป็น world governance มันควรที่จะยึดหลักตรงนี้ให้ชัด แล้วโลกมันก็ไม่ได้มีแค่ประเทศใหญ่อยู่2-3ประเทศเนอะมันก็มีประเทศที่เป็น mid size อย่างพวกเราอยู่เยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องคิดถึงการต่างประเทศเหมือนเป็นหมากรุกที่มีสองฝั่งเล่นกัน
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้เป็น pawn ให้กับเขา เราต้องเห็นไอ้ตรงนี้นี่เหมือนไปเล่นโป๊กเกอร์ แล้วเราก็มีไพ่ของเราว่าเราอยากจะเล่นอะไรไม่เล่นอะไร แล้วก็เอาหลักการเป็นตัวอย่างขอยกตัวอย่างให้เห็นให้ชัดเนาะเวียดนามทะเลจีนใต้เนาะ กระทบเยอะเขาก็มีสองขั้วความคิดอะไรอย่างนี้ เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เข้าข้างนี้หรือเขาก็ไม่ได้เข้าข้างนี้เขากลับไปที่สหประชาชาติ ว่าเรื่องอิสระในการเดินเรือ freedom and navigation อันนี้คืออะไรนะแล้วเขาก็สามารถที่จะบริหารทั้งสองฝั่งได้อย่างเป็นอย่างดี สิงคโปร์เนาะเวลา หลักการไหนถูกเขาก็สนับสนุนหลักการนั้น ถ้าประเทศหนึ่งทำไม่ถูกเขาก็พร้อมที่จะติได้ชัดเจนเนาะ อันนี้นี่ก็เห็นได้ชัดใน Shangri-La Dialogue ที่สิงคโปร์ที่ผมไปมาเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องว่า ต้องประเทศเราต้องเลือกข้างเลือกใดเลือกหนึ่งแต่เราต้องเลือกหลักการให้ชัดนะครับแล้วก็เอาผลประโยชน์ของคนในชาติของทั้งสองเป็นหลักแล้วก็เอากลับมาที่หลักการตรงนี้ให้ได้ว่าการที่เราจะอยู่ร่วมกันในโลกนี้มันควรจะเป็นอะไรเราจะยอมรับแบบไหนไม่ยอมรับแบบไหนแล้วถ้าเกิดประเทศขนาดกลางรวมกันแม้แต่ในอาเซียนเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะทำตรงนี้ได้ก็มันก็จะมีน้ำหนักมากพอที่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวแล้วการต่างประเทศมันก็จะไม่ได้จำเป็นที่ยังเป็นอย่างที่ผ่านมา พอมันเป็นไผ่ลู่ลมนี่ก็คือภาษาต่างประเทศเขาเรียกว่า no words no weight ก็คือถ้าเกิดคุณไม่มีหลักการคุณก็ไม่มีที่ยืนมันจะทำให้เราไม่มี credibility จนในสุดท้ายเนี่ยพอเราไม่มี credibility no words no weight ไม่มีหลักการไม่มีน้ำหนักในเวทีเมื่อไหร่เนี่ย ถึงเวลาแล้วเราเลือกเขาเขาจะไม่เลือกเรา <laughs> เพราะว่าเราไม่มีน้ำหนักอะไรเลยในคำพูดของเรานะครับแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเรายึดหลักการต่างๆในชัดเจนถูกว่าไปตามถูกผิดว่าไปตามผิดไม่ได้เลือกข้างอะไรเลือกที่การกระทำของแต่ละฝ่ายถ้าถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อน ที่เป็นมิตรภาพอะไรมาตลอดเวลาที่ผ่านมาแต่ถ้าเกิดมันผิดหลักการที่มันเป็นอยู่ถ้าสักวันหนึ่งมันมาเกิดกับประเทศผมผมก็รับอย่างนี้ไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดทุกประเทศไม่พูดกันแบบนี้ให้ไปได้เนี่ยโลกในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นโลกที่สับสนปั่นป่วนมากไปกว่านี้เยอะมากมากเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องยึดให้ชัดแล้วก็สุดท้าย คนที่ฟังอยู่คนที่เป็นคนไทยฟังอยู่แล้วบอกอย่าไปยุ่งเรื่องของเขามันไม่ใช่เรื่องของเราสักหน่อยจะไปยุ่งกับเขาทำไมอะไรทั้งนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่าราคาปุ๋ยที่มันแพงขึ้นที่พี่น้องเกษตรกรต้องรับเนี่ยก็เป็นเพราะว่ายูเรียจากยูเครนขึ้น เวลาเรามีโรคระบาดเกิดขึ้นมีโควิดเกิดขึ้นเราต้องใช้วัคซีน diplomacy ในการที่จะได้วัคซีนมัน ราคาน้ำมันที่แพงอยู่ตอนนี้ ก็เป็นอย่างนี้อาหารสัตว์ที่แพงอยู่นี่ก็เพราะข้าวโพดแพง ถั่วเหลืองแพงมาก่อนนะทั้งหมดนี้มันก็เกิดขึ้นจากนั้นมันนี่คือสาเหตุที่คนอย่างประธานาธิบดีโจโควีต้อง step up ในเรื่องพวกนี้ไม่ใช่แค่เขาจะเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนในปีที่ผ่านมาเป็นประธานอาเซียนแต่ว่าเข้าหาได้ทั้งปูตินเข้าหาได้ทั้งเซเลนสกี้เพราะว่าเขารู้ว่าปัญหาราคาสินค้าแพงหรือสินค้าการเกษตรของเขาทั้งหมดเนี่ยมันมาจากภูมิรัฐศาสตร์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาจะแก้ที่ปลายเหตุใช้นโยบายแบบคนละครึ่งอุดหนุนปุ๋ยใช้ภาษีจากคนกลุ่มหนึ่งย้ายไปแก้ปัญหาอีกกลุ่มหนึ่งแต่ว่าต้นเหตุปล่อยให้ไปโดยที่ทั้งที่เราก็สามารถที่จะทำรวมตัวกันให้มีน้ำหนักพอที่จะให้ทำให้เกิดการเจรจาแล้วก็เกิดการกดดันให้หยุดความรุนแรงขึ้นมาได้แล้วก็บอกว่าเฮ้ยไอ้แบบนี้มันไปต่อไม่ได้นะคุณต้องบริหารจัดการนี้ ไปได้ไกลแบบเยอะแยะมากมายแบบนะเรื่องสหประชาชาติที่ผ่านมานี่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรมันเกิดขึ้นหลังสงครามโลกถูกไม่ถูกเพราะฉะนั้นหลายๆประเทศที่ไปอยู่ตรงนั้นก็ไม่ใช่เพราะว่าเขา มีส่วนสำคัญกับการเมืองภูมิรัฐศาสตร์โลกณปัจจุบัน ญี่ปุ่นกับเยอรมันตอนนี้ก็คือเป็นอันดับต้นๆของโลกไม่ได้อยู่ใน UNSC แต่ประเทศที่อยู่ในนั้นคือประเทศที่ชนะสงครามฝั่งสงครามตอนนั้นนี่มันผ่านมากี่ปีแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ไอ้กฎระหว่างประเทศหรือ governance international governance global governance ตอนนี้มันอาจจะ ต้องการการเปลี่ยนแปลงพอสมควรคราวนี้มันต้องการผู้นำที่เข้าใจสากลพอว่า ปัญหาที่เกิดในท้องถิ่นหน้าทุ่งนา หน้าไร่อ้อย หน้าเรือประมงของคนที่เกิดในบ้านเราเนี่ยมันมาจากการตัดสินใจของคน 7,000 กิโลจากที่เกิดขึ้น
ค่ะทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน
ถ้าเกิดคุณเข้าใจอย่างนั้นเนี่ยคุณจะได้เข้าใจว่าทำไมนายกคนต่อไปต้องเข้าใจเรื่องการต่างประเทศ